สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 19:30 น.ไปจนกระทั่งถึง 21 นาฬิกานะครับก็เปิดมาที่ IBTV นะครับเพื่อที่จะรับชมนะครับรายการชนทุกปัญหากับสามารถนะครับซึ่งเรานำเสนอเรื่องราวประเด็นร้อนต่างๆนะครับที่อาจจะกลายเป็นเรื่องที่หลายต่อหลายคนนั้นกำลังให้ความสนอกสนใจรวมทั้งหลายต่อหลายคนนั้นมีความรู้สึกว่าอยากจะร่วมแสดงความคิดเห็นหรือว่าร่วมเสนอแนะร่วมหาทางออกให้กับปมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะถือเป็นการช่วยกันระดมความคิดเห็นนะครับเพื่อนำไปสู่การคลี่คลายหรือหาทางออกให้กับปมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรานะครับวันนี้เราพบกัน 24 ตุลาคม 2556 นะครับวันนี้มีการประชุมในส่วนของกรรมาธิการนะครับพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมนะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นฉบับทะลุซอยไปเรียบร้อยแล้วนะครับจากเดิมเนี่ยเป็นฉบับกลางซอยโดยวรชัยเหมะแต่ว่าหลังจากที่กรรมาธิการเสียงข้างมากนี่ไปแก้ไขถ้อยคำในมาตรา 3 นะครับจากเดิมที่ต้องการให้นิรโทษให้กับในส่วนของผู้ที่ร่วมชุมนุมที่เป็นประชาชนนะครับแต่ว่าให้หมายรวมแบบยกเข่งคือรวมไปถึงทุกคนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่วันนี้นะครับในส่วนของแกนนำสสนะครับที่เป็นแกนนำนปชเป็นสสก็ดีหรือแม้แต่ในส่วนเครือข่ายของญาติวีรชนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์กระชับพื้นที่ก็ดีอย่างเช่นคุณพเยาว์อัคฮาดนะครับรวมไปจนกระทั่งถึงบก.ลายจุดเนี่ยนะครับวันนี้ก็ออกมาแสดงท่าทีแสดงความเห็นนะครับ ไม่เห็นด้วยกับแนวทางที่จะใช้ แนวทางในการที่จะเดินทะลุซอยนะครับของกรรมาธิการเสียงข้างมากแล้วก็ต้องการที่จะให้กลับไปใช้มาตรา 3 นะครับตามเนื้อหาร่างเดิมของคุณวรชัยเหมะนะครับขณะที่ในส่วนของแกนนำของพรรคเพื่อไทยวันนี้ฟังจากท่าทีทั้งในส่วนของระดับหัวหน้าพรรคก็ดีเลขาธิการพรรคก็ดีนะครับหรือแม้แต่อดีตนายกรัฐมนตรีคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นะครับก็ยังยืนยันนะครับว่าไม่มีการส่งสัญญาณนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคยังไงยังไงก็ต้องเดินหน้าต่อนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะถามท่านผู้ชมในประเด็นที่คิดว่าหลายต่อหลายคนนี่คงจะมีความเห็นสอดคล้องกันนะครับนั่นก็คือเรื่องการ ดันพรบนิรโทษทะลุซอยเนี่ยนะครับมันจะถือเป็นการหักนปช.หรือไม่นะครับนี่คือประเด็นที่เราจะถามท่านผู้ชมสำหรับค่ำคืนนี้ก็แล้วกันนะครับดันพรบทะลุซอยหักนปช.หรือไม่นะครับก็ถือเป็นประเด็นที่เราตั้งไว้เป็นประเด็นคำถามสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งถ้าเกิดว่าเราไปฟังความคิดเห็นทั้งในส่วนของกรรมาธิการเสียงข้างมากไปฟังทั้งในมุมของนักวิชาการไปฟังทั้งในซีกของทางประชาธิปัตย์แล้วนะครับถ้าเราสามารถติดต่อกับในส่วนของแกนนำนปช.นะครับหลายต่อหลายคนเนี่ยนะฮะก็เราก็จะได้มารับฟังในมุมมองของนปช.ว่าแนวทางอย่างนี้ถือเป็นการหักนปช.หรือไม่อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเปิดสายนะครับให้กับท่านผู้ชมได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ด้วยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นเกี่ยวข้องกับเรื่องพรบนิรโทษกรรมฉบับทะลุซอยเนี่ยนะครับซึ่งวันนี้ก็มีการประชุมในส่วนของกรรมาธิการนะครับเพื่อที่จะให้บรรดาสสและคนที่ต้องการที่จะ สงวนคำแปลยตินะครับหรือต้องการที่จะ มีการเปลี่ยนแปลงถ้อยคำนะครับในร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้เพื่อที่จะมาแจ้งเพื่อมา ชี้แจงนะครับกับในส่วนของทางกรรมาธิการก็ปรากฏว่าวันนี้ในส่วนของประชาธิปัตย์หลายต่อหลายคนก็แสดงท่าทีไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าความจริงก็บอกว่าก่อนหน้านี้ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรประธานสภานี่ก็แจ้งแล้วนะครับว่าสัปดาห์นี้จะไม่มีการประชุมเพราะฉะนั้นก็มีสสที่เป็นกรรมาธิการก็ดีหรือว่าสส ที่ ต้องการที่จะขอ สงวนคำแปลยติขอแปลยติก็ดีนะครับก็มีภารกิจมีนัดหมายในการเดินทางลงไปในพื้นที่แล้วก็เลยอยากจะให้มีการ เลื่อนวันประชุมกรรมาธิการเป็นวันอื่นก็ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยคุณสามารถแก้วมีชัยก็ย้ำชัดเจนนะครับคุณสามารถนี่เป็นประธานกรรมาธิการร่างฉบับนี้ก็ยืนยันว่าวันนี้กับวันพรุ่งนี้เท่านั้นเองนะครับจะไม่มีการล่นไปถึงวันอื่นนะครับก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยก็มีประเด็นที่มีการ โต้แย้งมีประเด็นซักถามจากในส่วนของกรรมาธิการโดยเฉพาะยิ่งซีกของประชาธิปัตย์เนี่ยพอสมควรนะครับในช่วงแรกของการประชุมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคุณ อรรถวิชช์สุวรรณภักดีนะครับที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับรวมทั้งคุณถาวรเสนเนียมอีกคนหนึ่งก็คืออาจารย์แก้วสรรอดิโพธินะครับอดีตคตส.ซึ่งมาในฐานะกรรมาธิการโควต้าของประชาธิปัตย์นะครับก็มีการถามถึงเรื่องเงื่อนเวลานะครับที่จะมีการนิรโทษกรรมนะครับว่าเฉพาะปี 2557 ถึง 2556 ใช่หรือไม่นะครับเพราะว่าถ้าเป็นระหว่างนี้เนี่ยถ้าการกระทำผิดอย่างอื่นนะครับที่เกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกับพันตำรวจโททักษิณก่อนปี 47 นั้นก็แสดงว่าไม่ได้นิรโทษกรรมไปถึงใช่หรือไม่เพราะว่ามันจะมีคดีบางส่วนที่เกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกับพันตำรวจโททักษิณก่อนหน้านั้นนะครับก็เลยเป็นประเด็นที่วันนี้เนี่ยมีการถกกันพอสมควรและหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์แก้วสรรอดิโพธิเนี่ยยังออกมาแถลงข่าวนะครับหลังจากที่มีการถกกันในที่ประชุมกรรมาธิการแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีการใช้เวลานะครับส่วนหนึ่งในการโต้แย้งในการที่จะพยายามสร้างความกระจ่างนะครับโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของประชาธิปัตย์เนี่ยก็ต้องการที่จะให้มีการบันทึกไว้ในรายงานของการประชุมด้วยซ้ำไปนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งในการประชุมกรรมาธิการส่วนนอกห้องประชุมกรรมาธิการวันนี้เป็นอย่างไรบ้างก็ปรากฏว่าวันนี้คุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็ออกมาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับบอกว่า เรื่องการนิรโทษกรรมก็คือการให้อภัย และนับตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองของไทยมาตั้งแต่ปี 2475 เนี่ยนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงมาแล้ว 22-24 ฉบับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องใหม่พรรคเพื่อไทยก็ ถือว่าทำตามรัฐธรรมนูญนะครับที่เปิดช่องทางเอาไว้ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือกฎหมายนะครับแต่ว่าหลังการรัฐประหารบ้านเมืองก็ไม่สงบเราจะก้าวล่วงความขัดแย้งนี้ได้อย่างไรถ้าไม่มีการให้อภัยนะครับซึ่ง ในมุมของคุณจารุพงษ์เนี่ยก็ย้ำนะครับบอกว่า7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันผ่านมายาวนานแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้เวลานี้รัฐบาลเหลืออยู่อีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ได้มีการหาเสียงเอาไว้ว่าจะดำเนินการให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีถ้าเกิดว่าไม่ทำตอนนี้ก็ไม่รู้จะตอบชาวบ้านได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็คือในมุมของคุณจารุพงศ์ผู้สื่อข่าวก็ถามซักต่อนะครับเรื่องที่ก่อนหน้านี้มีการพูดกันเอาไว้ว่าถ้าพรบฉบับนี้ไม่ผ่านสภาเนี่ยจะไปออกเป็นพรกแทนนะครับก็มีการถามคุณจารุพงศ์คุณจารุพงศ์บอกว่ายังไม่มีคำตอบในขณะนี้เพราะยังไม่ได้คิดนะครับวันนี้ต้องการที่จะเห็นบ้านเมืองเดินหน้าต่อไปก่อนนะครับทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เกิดความสงบนะครับอันนี้ก็คือในมุมของคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณนะครับส่วนด้านนอกห้องประชุมวันนี้ก็ยังมีท่าทีทั้งในส่วนของทางประชาธิปัตย์นะครับที่มีการแถลงและก็ให้สัมภาษณ์ขณะเดียวกันในส่วนของซีกของทางนปชบ้างนะครับนปชหรือว่าแกนนำกลุ่มเสื้อแดงวันนี้เนี่ยออกมากันหลายคนนะครับคุณสมบัติบุญงามอนงค์นะครับหรือว่าบก.ลายจุดในฐานะแกนนำกลุ่มวันอาทิตย์สีแดงวันนี้เนี่ยก็ยืนยันนะครับบอกว่า ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับก็จะมีการนัดหมายในส่วนของกลุ่ม เสื้อแดงนะครับที่ไม่เห็นด้วยกับการเดินหน้าทะลุซอยนะครับตามกรรมาธิการเสียงข้างมากก็จะมีการรวมตัวกันทำกิจกรรมวันอาทิตย์นะครับเพราะต้องการที่จะสื่อความหมายบางอย่างออกจากสาธารณชนไปสู่พรรคเพื่อไทยและผู้ที่เกี่ยวข้องว่าประชาชนส่วนหนึ่งที่ร่วมต่อสู้ทางการเมืองมีจุดยืนอย่างไรนะครับหากไม่ทำกระบวนการเสื้อแดงที่สู้กันมาก็จะไม่มีความชอบธรรมที่จะยืนอยู่นะครับนี่เป็นการสลายกระบวนการเสื้อแดงโดยแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้น คุณสมบัติเนี่ยก็ย้ำเลยนะครับบอกว่าการจัดกิจกรรมนี้ก็เพื่อที่จะแสดงนะครับให้ทางแกนนำของพรรคเพื่อไทยได้รับรู้ว่าในส่วนของประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวร่วมของเสื้อแดงนั้นคิดอ่านอย่างไรนะครับอีกคนหนึ่งก็เป็นแกนนำเหมือนกันเป็นแกนนำเครือข่ายญาติวีรชนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมเมื่อปี 2553 นั่นก็คือคุณพยาวอัคฮาตซึ่งก็เป็นแม่ของน้องเกดเนี่ยนะครับวันนี้ก็ไปยื่นหนังสือต่อคุณสามารถแก้วมีชัยประธานกรรมาธิการผ่านทางคุณวิชาญมินชัยนันท์นะครับเพื่อที่เรียกร้องให้กรรมาธิการเสียงข้างมากทบทวนการแก้ไขเนื้อหานะครับในร่างพรบนิรโทษกรรมในมาตราที่3นะครับให้กลับไปใช้ต้นร่างของคุณวรชัยเหมะและ 42 สสนะครับซึ่งยืนยันว่าจะนิรโทษกรรมให้กับเฉพาะในส่วนของผู้ที่ร่วมชุมนุมที่เป็นประชาชนเท่านั้นจะไม่รวมไปถึงระดับแกนนำหรือแม้แต่คนที่สั่งการหรือคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นะครับนี่ก็คือท่าทีในส่วนของทางฝ่ายเสื้อแดงวันนี้ก็ออกมากันเยอะนะครับนี่ยังไม่นับรวมในส่วนของคุณหมอเหวงโตจิราการนะครับซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยวันนี้เนี่ยก็ออกมาแถลงนะครับแล้วก็มีการแจกแจงด้วยนะครับบอกว่า ถึงแม้นะครับจะมีความพยายามนะครับในการที่จะเดินหน้าตามการแก้ไขในมาตรา 3 ของพรบนิรโทษกรรมตามมติกรรมาธิการเสียงข้างมากที่ให้ระบุยกเลิกความผิดของบุคคลที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้กระทำผิดโดยคณะบุคคลหรือองค์กรที่จัดตั้งขึ้นภายหลังรัฐประหาร 19 กันยายน 49 แต่ทั้งหมดเนี่ยคุณหมอเวงมองว่ามันจะไม่สามารถมีผลบังคับใช้ได้หากยังไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา 309 นะครับที่เป็นบทบัญญัติ รับรองความถูกต้องของการดำเนินการของคณะรัฐประหารและคำสั่งของคณะปฏิวัติทุกฉบับดังนั้นแม้ร่างพรบนิรโทษกรรมจะผ่านรัฐสภาแต่ก็เชื่อว่าจะถูกตีความในชั้นของศาลรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ ส่งข้อความไปยังในส่วนของสสของพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับบอกว่าอยากจะให้คุณทักษิณกลับบ้านอย่างสง่างามหรือไม่ โดยส่วนตัวเขาก็อยากให้คุณทักษิณกลับบ้านอย่างสง่างามแต่วิธีการแบบนี้แน่นอนที่สุดมันไม่สามารถที่จะช่วยให้กลับมาได้อย่างสง่างามนะครับนี่ก็คือในมุมของปฏิกิริยาจากในส่วนของเสื้อแดงจากหลากหลายกลุ่มนะครับที่ออกมามีท่าทีเกี่ยวกับเรื่องพรบนิรโทษกรรมซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นฉบับท้ายซอยไปเรียบร้อยแล้วต้องรอดูนะครับว่าหลังจากที่กรรมาธิการมีการเชิญสสนะครับที่ต้องการที่จะแปรยติหรือแสดงความคิดเห็นมาชี้แจงภายใน2วันนี้แล้วนะครับกรรมาธิการก็จะต้องมีการคุยกันอีกครั้งหนึ่งสรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ส่งไปที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อบรรจุเข้าสู่วาระ2ของการพิจารณาครับซึ่งตรงนั้นก็จะมีการอภิปรายมีการเสนอคำแปรยติมีอะไรต่อมีอะไรก็จะเป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับในวาระที่2และวาระที่3ต้องติดตามกันดูนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าในส่วนของประชาธิปัตย์ก็ดีในส่วนของทางเครือข่ายภาคประชาชนก็ดีก็มีสัญญาณแล้วว่าจะมีการระดมคนจะมีการเป่านกหวีดออกมาเพื่อที่จะคัดค้านเรื่องนี้นะครับเอาจากเรื่องพรบนิรโทษกรรมนะครับเรากลับมาดูความคืบหน้าคดีของคุณจักริด พานิชผาติกรรมนะครับนักยิงปืนทีมชาติไทยวันนี้ก็ปรากฏว่ามี งานพระราชทานเพลิงศพนะครับที่วัดพระศรีมหาธาตุนะครับก็ปรากฏว่ามีบรรดา เพื่อนๆมีดากลุ่มแก๊งช็อปเปอร์นะครับมีในส่วนของ คุณปวีณาหงสกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยก็ไปร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายนะครับก็บรรยากาศก็เป็นไปอย่างเศร้าสลดทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องราวของคุณจักริดแต่ว่าในแง่ของคดีเนี่ยยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าในส่วนของสำนักของทางตำรวจเนี่ยก็คงจะต้องหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องปมปัญหาความขัดแย้งภายในตระกูลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งในซีกของทางคุณจักริดกับในส่วนของครอบครัวของภริยานะครับ เนื่องจากว่ามันมีปัญหาคาราคาซังกันมาตั้งแต่กรณีที่มีการไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับกับในส่วนของคุณจักริดข้อหาทำร้ายร่างกายภรรยาและก็แม่นะครับแล้วก็นำไปสู่เรื่องราวที่ มีการแจ้งความนะครับเรื่องที่ เกี่ยวพันไปถึงตู้เซฟของธนาคารกสิกรไทยนะครับซึ่งทาง คุณ X หรือว่าคุณจักริดเนี่ยก็ไม่พอใจนะครับที่ทางธนาคารปล่อยให้ภรรยานะครับเข้าไปเปิดตู้เซฟแล้วก็อ้างว่า